วันนี้มีสาส์นจากธรรมชาติภายในค่ะ เรื่องหัวใจแห่งจักรวาล วิสัยทัศน์ที่สวยงามที่สุดของฉัน ฉันสร้างความเป็นจริงด้วยความคิด ภาพลักษณ์ของฉัน และบางทีอาจมีศักยภาพมากที่สุด ด้วยความรู้สึกของฉัน ฉันจินตนาการโลกแห่งความสุขและความสุข ฉันรู้สึกถึงความสดชื่นและมีชีวิตชีวาของหญ้าสีเขียวชอุ่ม จิตวิญญาณของฉันถูกยกระดับด้วยสีสันและกลิ่นหอมของเนินเขา ดอกไม้ที่เบ่งบานสดใสระยิบระยับท่ามกลางแสงแดด ฉันรู้สึกอบอุ่นจากความรักของดวงอาทิตย์ และพลังงานสดชื่นที่ส่งให้ฉันอย่างอิสระโดยต้นไม้ ราวกับว่าฉันและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้เป็นสะพาน พลังงานที่เชื่อมโยงโลกและสวรรค์ในการครองคู่อันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรู้สึกถึงความสุขของเด็กๆ ร้องและเต้นรำท่ามกลางสายรุ้งที่ส่องสว่าง หมอกบางๆ รู้สึกถึงความรักของเพื่อนมนุษย์ ความรักของทุกสรรพสิ่งที่มีให้กันอย่างอิสระ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่สิ้นสุด ความสนุกสนาน ยินดี รักมากมาย จนเก็บไว้ไม่หมด ปล่อยให้ล้างตัวฉัน ไหลผ่านตัวฉันไป ผู้คนกำลังดูแลกัน ดูแลสัตว์ พืช ผีเสื้อ นก แร่ธาตุ น้ำบนโลก พวกเขากำลังตอบแทนความรักกัน โลกแห่งความสุขและความสุข ไหลเวียนตามธรรมชาติ เราทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จโดยไม่ต้องพยายาม พวกเขาและเรากลายเป็นจริงสำหรับเราทุกคน สำหรับสิ่งที่ดีที่สุดของจักรวาล แม่ของแผ่นดิน ตัวเราและทุกคนในทุกที่ จากภายในจากหัวใจของทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ฉันเป็นครอบครัวจักรวาล เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ทุกชีวิตอย่างลึกซึ้ง การเดินทางแห่งความรัก สำรวจความเป็นจริง ปลุกเสกในโลกแห่งสิ่งมีชีวิตของจักรวาล รักมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ